ที่นี่ โรงเรียนบ้านยาปะแหน ตำบลปางมะผ้า อำเภอปางมะผ้า จังหวัดแม่ฮ่องสอน โรงเรียนเล็กกลางขุนเขาที่ซ่อนความฝันอันยิ่งใหญ่ไว้ในทุกลมหายใจของเด็กๆ แม้จะตั้งอยู่ในพื้นที่ภูเขาห่างไกล การเดินทางยากลำบาก แต่ที่แห่งนี้กลับมีพลังอันเงียบงามของครูและชุมชน ที่มุ่งมั่นจะพัฒนาเด็กทุกคนให้เติบโตอย่างมีคุณภาพและศักดิ์ศรี
เราตระหนักดีว่าโรงเรียนของเราตั้งอยู่ในพื้นที่พิเศษ ไม่ใช่แค่ภูมิประเทศเท่านั้น แต่คือความพิเศษของวัฒนธรรม ชนเผ่า และวิถีชีวิตของชุมชนลาหูแดงที่นี่ โครงการพัฒนาการจัดการศึกษาในพื้นที่พิเศษที่เราดำเนินการ ไม่ได้มองแค่คุณภาพทางวิชาการ แต่เรามองถึงคุณภาพชีวิตของเด็กทุกคน เราสร้างโอกาสให้เท่ากับเด็กในเมืองใหญ่ที่ควรได้รับ แต่ในแบบที่เหมาะสมกับเขาในดินแดนแห่งนี้
เอาใบไม้ไปทำอะไรคะ
ในระดับปฐมวัย ห้องเรียนไม่ใช่แค่พื้นที่สี่เหลี่ยมอีกต่อไป เด็กอนุบาล หนึ่งถึงสาม ร่วมกิจกรรม อ่านเก่งเขียนได้ ด้วยการเรียนรู้จากของรอบตัว เช่น คำว่า ใบไม้ โต๊ะ ช้อน และแมลงที่พบเจอใกล้ตัว เช่น หนอน และผีเสื้อ ครูได้บูรณาการกิจกรรมศิลปะ ด้วยการให้เด็กๆ สะสมใบไม้จากธรรมชาติ แล้วนำมาติดปะเป็นรูปหนอน เพื่อเชื่อมโยงคำศัพท์กับประสบการณ์จริง เสริมสร้างความจำและจินตนาการ เพราะการเรียนรู้ที่ดีที่สุดไม่ใช่การจำ แต่คือการเชื่อมโยง ระดับประถมศึกษา โรงเรียนบ้านยาปะแหน จัดกิจกรรม อ่านคล่อง ว่องไว ด้วยการพาเด็กๆ ออกมาเรียนรู้นอกห้อง พวกเขาอ่านคำพื้นฐานตามครู จากนั้นฝึกอ่านด้วยตนเอง คัดคำแล้วนำมาสร้างเป็นประโยค เพื่อฝึกการคิด การเขียน และความเข้าใจภาษา อีกหนึ่งกิจกรรมที่งอกงามในใจเด็กๆ คือ ห้องสมุดจุดประกาย เด็กนักเรียนสามารถเลือกหนังสือเอง แล้วนำมาสรุปเนื้อหา เล่าเรื่องให้เพื่อนๆฟัง ฝึกทักษะการพูด ฟัง คิด และสร้างความกล้าแสดงออกอย่างอ่อนโยน
เราเชื่อว่าเด็กทุกคนมีศักยภาพ แต่ต้องมีครูที่เข้าใจ และจัดกิจกรรมที่กระตุ้นให้เขาค้นพบตัวเอง พื้นที่พิเศษแบบนี้อาจมีข้อจำกัด แต่เรากลับมองเห็นว่ามันเต็มไปด้วยโอกาสที่สอนให้เขาพัฒนาอย่างเข้าใจชีวิตมากยิ่งขึ้น
โรงเรียนเล็กในหุบเขา แต่หัวใจใหญ่เกินคำบรรยาย ที่นี่ โรงเรียนบ้านยาปะแหน พื้นที่เล็กที่สร้างอนาคตอย่างไม่หยุดยั้ง จักรพันธ์ กันทะส้ม รายงานจากโรงเรียนบ้านยาปะแหน